กดจุดลดอาการผมร่วงผมหงอกทำง่ายในหนึ่งนาที จุดที่หนึ่งนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุดป่ายหุ้ยครับ วิธีการหาจุดนี้ก็ไม่ยากครับ จุดนี้จะอยู่ในแนวเดียวกับกึ่งกลางใบหูของเราไปที่ศีรษะครับ โดยอยู่กึ่งกลางศีรษะของเราพอดีครับ จุดนี้ชื่อว่าจุดป่ายหุ้ยครับ ให้ท่านลองนวดกดจุดนี้ดูสัก สองถึงสาม นาทีครับ จุดที่สองนะครับ จุดนี้ชื่อว่าจุดซื่อสนชงครับ โดยจุดนี้จะอยู่ห่างจากจุดป่ายหุ้ยประมาณหนึ่งนิ้วโป้ง โดยอยู่รอบจุดป่ายหุ้ยครับ ทั้งสี่ทิศ ก็คืออยู่ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย และก็ด้านขวาของจุดป่ายหุ้ยครับ ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนนี้ อาการผมขาดหลุดร่วงหรือผมหงอกก่อนวัย เกิดจากภาวะไตอ่อนแอ ร่วมกับการมีภาวะเลือดพร่องครับ ดังคำกล่าวที่ว่าเส้นผมเป็นส่วนปลายของเลือด เป็นราศีของไตครับ ดังนั้นหากเราบำรุงไตร่วมกับบำรุงเลือดของเราให้แข็งแรง ก็จะทำให้เรามีผมที่ดกดำเงางามครับ ปัจจุบัน เอินเวย์ได้ใช้เทคโนโลยีในการสกัดที่ทันสมัย จึงสามารถสกัดสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้นและแม่นยำ ตัวยาอยู่ในรูปแบบยาสำเร็จรูป ทานง่าย เป็นสูตรยาเฉพาะในการบำรุงไตและบำรุงเลือดครับ ดังนั้นจึงสามารถรักษาผู้ที่มีอาการผมหงอกก่อนวัย ร่วมกับการมีผมขาดหลุดร่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทุกปัญหาสุขภาพ การแพทย์แผนจีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก สำหรับท่านใดมีคำถามข้อสงสัย หรือสนใจวิธีการดูแลตัวเองตามทัศนะการแพทย์แผนจีน ปรึกษากับทีมแพทย์จีนของเราได้เลยครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ